มาถึงหนังสือที่จะช่วยพัฒนาจิตใจอารมณ์ ความรู้สึกของทุกคนให้ปราศจากความทุกข์ได้นะคะ กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ พิชิตความเครียดแบบบูรณาการ เขียนโดยยอดมนู เบ้าสุวรรณค่ะ เมื่อชีวิตต้องเจอกับอาการเครียด นอนไม่หลับ ซึมเศร้า หนังสือเล่มนี้มีเทคนิคพิชิตความเครียดที่สามารถช่วยคุณได้ค่ะ เพราะในชีวิตของคนเรานั้นมีโอกาสที่จะพบเจอกับความเศร้า ความเครียด และความเหงาเป็นอย่างมาก แต่อาการเหล่านี้มักจะอยู่กับเราได้ไม่นาน ก็จะมลายหายไป แต่สำหรับบางคนแล้ว เรื่องราวเหล่านั้นยังสะสมเป็นตะกอนความทุกข์อยู่ในใจเสมอ เป็นบ่อเกิดอาการของโรคต่างๆ เช่น นอนไม่หลับ โรคเครียด ซึมเศร้า ซึ่งมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ต้องประสบพบเจอกับโรคเหล่านี้ ผู้เขียนจึงได้รวบรวมข้อมูลและเทคนิคต่างๆ ที่จะพิชิตอาการเหล่านั้นให้หมดไป ซึ่งเป็นการพัฒนาจิตใจ อารมณ์ และความรู้สึกของเราแบบบูรณาการ เช่น การสร้างภูมิคุ้มกัน วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น นอนไม่หลับทำอย่างไร การรับประทานอาหารแก้เครียด สมุนไพรบำบัด หรือแม้แต่การทำสมาธิ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถบำบัดอาการเหล่านี้ได้ หนังสือเล่มนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้ผู้อ่านมีความพร้อมสำหรับการปรับสภาพจิตใจของตัวเอง และพร้อมที่จะอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยความเครียดและความกดดัน การทำจิตใจให้เข้มแข็ง และศึกษาหาวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น โดยไม่จมอยู่กับจิตใจด้านลบ จะช่วยเติมพลังใจให้คุณพิชิตความเครียดได้ค่ะ